ขบวนแต่ละทีมก็จะเลือกท่ารำนะท่ารำที่เป็นเอกลักษณ์ที่เป็นอัตลักษณ์ของทีม บางทีมก็จะสื่อสารถึง บั้งไฟ ชีวิตความเป็นอยู่หรือสิ่งใกล้ตัวนะครับนำมาประดิษฐ์เป็นท่ารำนะ ออกแบบท่ารำโดยดร.วราพรแก้วใส ขอความกรุณาท่านผู้ชมอยู่นอกแผงจราจร อยู่นอกแผงจราจรด้วยเราจะได้ชมนางรำสวยๆพร้อมกัน ปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ เรียนประชาสัมพันธ์สำหรับ ท่านที่มาจากจังหวัดต่างๆมาจากเทศบาลมาจากอบต.มาจากเทศบาลนครหรือมาจากต่างประเทศอยากให้ประชาสัมพันธ์หน่วยงานจังหวัด องค์กรของท่าน ท่านมาเลยครับส่งปี้น้อยมาหาพิธีกรเลยจะได้ประกาศแนะนำ หากขาดตกบกพร่องนะ ทีมงานเทศบาลเมืองยโสธรต้องขอกราบประทานอภัยไปด้วยเรามีข้อมูลก็จะประชาสัมพันธ์ต้อนรับไปเรื่อยๆนะครับนี่คือบั้งไฟเอโบราณ สังเกตดูบั้งไฟโบราณสมัยก่อนจะนะประดับบนเกวียน ประดับบนเกวียนก็จะมีประมาณนี้ครับตกแต่งง่ายๆสมัยโบราณนี่ก็เรียกว่าบั้งไฟโบราณบั้งไฟเอโบราณต่อด้วย จะเห็นว่านางสนมกับพญาแถน นี่คือวิมานพญาแถน นะครับวิมานพญาแถน ก็มีรถ อัญเชิญ พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10เป็นรถบุษบก ผู้ถือป้ายครูออน to be number one โอ้ยจะเป็นเจ้าเถ่าว่าเป็นน้ำไม่อ่อนเจ้า กราบขอบพระคุณท่านดร.ชัชพลรวมธรรมมากครับท่านผู้อำนวยการครับวันนี้มาเองใส่หมวกคาร์บอยด้วยท่านผอ.แล้วก็ท่านรองทุกท่านด้วย ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ Are you ready? You okay? เอา เด่นไปเรื่อยๆเด้อ teacher บุคลากรทางด้านการศึกษา ร่วมเกือบ300ชีวิตคุณครู อาจารย์ตุ๊ครูปา เอาไป นี่คือคุณครูนะใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ย บุคลากรทางด้านการศึกษาคุณครูจากโรงเรียนยโสธรพิทยาคม200 กว่าท่าน โรงเรียนประจำจังหวัดนะโรงเรียนมัธยม ขบวนต่อไปเป็นกรมจากงานใหญ่บุญบั้งไฟแล้วยังมีประเพณีสำคัญต่างๆที่กรมยโสธรเช่นไฟตุงกาออกพรรษา
ค่ะ
ประเพณีแห่ดาวนะประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกนะครับอากรมยโสธรขอเสียงหน่อยเร็ว กรมยโสธรมาโอ้ท่านโยธาเดิน ด้านหลังเลย <laughs> อ่ะเรามาต่อด้วย
ค่ะ ค่ะ
ขบวนของอบจยโสธร
ค่ะขององค์การบริหารส่วน
อบจยโสธรนี้จัดใหญ่ทุกสุภาพรสลับสีเลย วันนี้ผมได้ ทำสนธิสัญญากับแดดแล้วว่าแดดจะออกตอน5 โมงเย็น
น่าจะตรงเวลาใช่ไหมคะ
<laughs> ตรงเวลา อบจตอนนี้มีขบวน หัวหน้าส่วนราชการท่านสจทุกเขตเลย อาจจะไม่ได้เอ่ยนาม
ค่ะ
นะท่านที่ปรึกษาท่านเลขาถ้ามีข้อมูลของอบจส่งให้นี่คุณนายผู้ว่ามากับทีมงานจังหวัดนครพนม อบจนี่มากันหมดเลยเนาะทุกกองทุกฝ่ายเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อบจยโสธรนี่คนเยอะ
ค่ะซึ่ง
ครับผม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรนะคะก็ร่วมสืบสานงานประเพณี
นี่ เชื่อเดินไปดูครับท่านสวยที่สุด ถ้าเป็นแม่บ้านมหาไทย ต้องเป็นแม่บ้านท่านผู้ไฟกับเราด้วย ถ้าจะเปรียบเป็นคุณนายที่สวยที่สุดในประเทศผมว่าไม่แพ้ใครในโลก มีแบรนด์สักขวดไหมครับคุณนายครับ ตอนนี้ท่านนายกวิเชียรสมวงศ์นายกอบจยโสธรพร้อมด้วยท่านรองนายก ทั้งสองท่านท่านที่ปรึกษาท่านเลขาสมาชิกสภาจังหวัดทุกเขต และก็เจ้าหน้าที่อบจขอเสียงหน่อยเร็ว อันสร้างถ้ำเมาหรอวะสร้างถ้ำ